Music Request.
ใครมาตั้งอะไรไว้อะ ป้ายอะไรอะป้ายเป้ยอะไรอะ ป้ายอะไรอะป้ายอะไรป้ายอะไรอะอ๋อดอกจันหนึ่งสองสาม Music Cupid นี่เอาหนึ่งสองสามสี่เหรอ เดี๋ยวตีปากตัวเองเลยดอกจันหนึ่งสองสามสี่ Music Cupid นั่นเองเออเดี๋ยวนะกิจกรรมนี้เราพูดให้พูดคุณผู้ชมดูบ่อยๆใช่ไหมฮะมี วี ที อาร์ ใช่ไหมฮะแล้วก็มีหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งใช่ไหมฮะอยู่ใน วี ที อาร์ ลองดูสิครับดอกจันหนึ่งสองสามสี่ Music Cupid ครับผม <laughs> ใช่ไหมฮะคนนี้ใช่ไหมเออผมเห็นอยู่ในทีวีใช่เปล่าอ้าวนี่ไงไปล้อเขาเยอะมาแล้วตัวจริงมาแล้วอ่ะสวัสดีครับขอเชิญพี่ณัฐ ศักดาทรครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เชิญครับเชิญ
เฮ้
เออตัวจริงมาแล้วไม่บอกอ่ะไปล้อเขาเต็มที่เลยอ่ะตัวจริงก็มาอยู่นี่แล้วอ่ะสวัสดีครับฮะ
ผมยืนมองอยู่ตรงนี้นานแล้วพี่
อันนั้นนะสิเดี๋ยวพี่ณัฐจะเตะผมเอานะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
อ่ะเราเล่นอ่ะขอวางขออนุญาตขออนุญาตวางขออนุญาตวางอ่ากิจกรรมนี้สิพี่ณัฐใช่ไหมฮะผมพูดพีอาร์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะฮะผมเห็นพี่ณัฐแบบว่าเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะดอกจัน
อ่า ครับผม ใช่แล้วครับตลอด ตอนนั้นเป็นช่วงเดือนกุมภาครับพอดีมันเป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหมเขาเลยมีกิจกรรมพิเศษดอกจันหนึ่งสองสามสี่ให้
เออ ครับผม เดือนความรักอืม ครับผม จ้ะ
อ่าโทรไปแบบขอเพลงแล้วก็ส่งเพลงแทนความรู้สึกแล้วก็ส่งข้อความไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับอืม
เออ นั่นน่ะสิ ใช่ไหมฮะบางคนก็อยากจะส่งความรู้สึกดีๆเป็นเพลงใช่ไหมแต่ไม่กล้าบอกเองใช่ไหมฮะก็ใช้กิจกรรมนี้ได้เลยใช่ไหมฮะเออแล้วแล้วแล้วยังไงฮะผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเออดอกจันหนึ่งสองสามสี่แล้วมันมันต้องส่งยังไงหรืออะไรยังไงอะฮะ
ใช่ครับ อืม ครับผมใช่แล้ว ไม่มันเราก็เลือกเลือกเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วตอนนี้จริงๆเรามันเป็นกิจกรรมที่ให้ให้คนมาร่วมสนุกว่าใครส่งเยอะสุดก็จะได้รางวัลด้วยครับ
เออ ครับผม ฮะ เฮ้ย
ซึ่งวันนี้ผู้โชคดีมาแล้วมีห้ารางวัลแต่ว่าวันนี้มาได้แค่สี่คนพอดีคนหนึ่งติดภารกิจครับ
เดี๋ยว อ่ะจริงเหรอฮะ อ๋อคือเราส่งเพลงบอกรักแทนใจอย่างนี้
ใช่แล้ว
ส่งเยอะที่สุดส่งไปให้คนที่มีความหมาย
ส่งเยอะ ส่งหลายใจที่สุด <laughs> ได้ได้รางวัล
อ้าวเหรอฮะไม่ใช่ ส่งให้คนเดียวนี่แหละแต่ส่งหลายครั้งอะไรอย่างนี้เออทีมงานเราก็คัดเลือกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเราได้ผู้โชคดีเหรอฮะ
เออ <laughs> เออเออใช่ใช่ใช่ <laughs> ครับผม อ่า
อ๋อมารับรางวัลกันสดๆเลยจากมือพี่ณัฐเลย
วันนี้มาได้สี่ ใช่ครับ มาออกสื่อกันทุกคนฮะ
โอ้โห
ให้ให้ให้ดูเห็นหน้าค่าตาว่าเออคนที่เขาส่งเพลงไปเยอะที่สุดเนี่ยมีหน้าตาไงกันบ้างอย่างเงี้ยครับ
เอา ครับผม เออพามาออกจริงๆเลยใช่ไหมว่าได้รับรางวัลกันจริงๆไงฮะ
<laughs> ตอนนี้ก็เพิ่งอะไรแบบขาสั่นกันอยู่ข้างๆอยู่เนี่ยครับ
อะไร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 โอ้ได้
ไม่ได้เตรียมตัวมาไม่รู้ว่าต้องออกสื่อกัน
โอ้ยต้องออกต้องออกทุกคนต้องออกทุกคนนะอ่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนที่จะพี่ณัฐจะพาผู้โชคดีมาร่วมกิจกรรมใช่ไหมฮะว่าพูดคุยกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปดูหนึ่ง
<laughs> ครับ
เอ็ม วี ก่อนละกันพักเหนื่อยพักเหนื่อยก่อนนะฮะอ่ะเพลงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมขอเข้ามาเยอะจริงๆนะฮะไม่รักเอ้ยไม่ได้หมดรักเออไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงนี่จากน้องน้ำชานั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวหลังเพลงนี้มาพบกับผู้โชคดีแล้วก็มาพูดคุยถึงกิจกรรมนี้กันละกัน
ได้เลยครับ ครับผม
จ้าอ่ะไปดูน้องน้ำชาก่อน
<laughs>
เรียบร้อยนะโอ้โหมายืนกันอย่างนี้เลยฮะยืนเรียงแถวหน้ากระดานกันเลยนะฮะพี่นัทฮะ
ครับ ครับผม
ผมยังงงๆอยู่อีกหน่อยหนึ่งนะฮะดอกจันหนึ่งสองสามสี่
ครับ
Music Cupid นะฮะทำยังไงฮะถึงจะได้มาเป็นผู้โชคดีอย่างนี้บ้างอะฮะ
ครับ เดี๋ยวต้องให้ให้ผู้โชคดีอธิบายดีกว่าครับ
เอาเหรอฮะเหรอฮะอ่าอ่าอ่างั้น
บอกขั้นตอนเลยนะกด
เอาเหรอเหรอ
ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ส่งเพลง
เออ อ๋ออย่างนี้เอง
ส่งเพลงอะไรครับ
ส่งเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงา
เออ
ยิ่ง
ยิ่งคุยยิ่ง
ค่ะ
โอ้ยิ่ง
เหงาอ่ะฮะ
เดือนความรักส่งยิ่งคุยยิ่งเหงาไปเลยนะฮะ
ครับผมเออ
ส่งให้ใคร
ยิ่งส่งยิ่งเหงากันเลย
ค่ะก็ส่งให้เพื่อนๆส่งให้ทุกคนที่รู้จักใคร
อ๋
ก็เลยไม่มี
ใคร
อ
ใครคุยด้วยเลย
ผ่านมา
อ๋อเหรอฮะเอาลืม
ไม่ไม่ไม่ก็เชื่ออย่างที่นัทบอกว่า
ลืม อ่าอ่าพูดก่อน
เอ่อยิ่งส่งมาก
ครับผม
ยิ่งหายเหงา
อ๋
อ่
ค่ะ
อส่งมากส่งมากส่งมากก็เปิดเติมเข้าไป
า เอ๊ะผมพูดเหรอเออ
ใช่ค่ะ
เออดีดีดีผมพูดดีนะตอนนั้น
ครับผมแหมพูดดีแล้วอ้าวขอลืมลืมขอโทษเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะพูดอะไรกันบ้างฮะเออ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมพี่อ้อนะฮะ
ค่ะต้นค่ะ
อ๋อ
พี่ต้นนะฮะ
ตอน
พี่เปิ้ลนะฮะ
เอค่ะ
พี่เอ๋
ครับผม
พี่อ้อพี่ต้นพี่เปิ้ลพี่เอ๋
ครับ
พี่เอ๋พี่ต้นพี่อ้อเออเออนะครับผมพี่อ้อนะพี่อ้อพี่ต้นอ่ะประมาณนั้นต้องถามพี่อ้อแล้วกันเป็นตัวแทนฮะว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการนี้ฮะดอกจันหนึ่งสองสามสี่ Music Cupid ครับผมอืม
ก็อืมดูเป็นอะไรที่แบบดีเหมือนกันมาในช่วงวาเลนไทน์ด้วยตอนนั้นที่มีโปรโมทขึ้นมาพี่ก็เออน่าสนใจนะลองส่งให้เพื่อนๆดูแล้วก็ง่ายค่ะค่ะแล้วก็
ฮะ อ๋อ ฮะ ครับผม อ๋อ ครับผม อืม
แล้วมีมีส่งข้อความบ้างไหมครับ
ก็ดีค่ะ
ครับผม
มีค่ะก็อ่าส่งไป
อืม
หรอแล้วยังคุยยิ่งคุยยิ่งเหงานี่พูดอะไรไปอ่ะ
มันจะมันจะมีให้เลือก ค่ะก็รับหน่อยนะรับหน่อย
ฮะ
อะไร
นะเพลงเนี้ยชอบมากเลย
รับ อ๋
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ
รู้รู้ว่าความหมายมันมันไม่ใช่แต่ว่ามันดีมากเลยนะลองฟังดู
เป็นการช่วยงานศิลปิน อ๋ออ่าเออเออเออ
รอดไปเนอะเหมือนโดนสอบสวนเลยนะ
ก็ดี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 
ตกใจเลยฮะอ่ะ อ้าวเขามีความเห็นมีความเห็นยังไงมีความคิดยังไงกับบริการอันนี้ฮะอืม
ก็ดีค่ะไม่ยุ่งยากด้วยแล้วก็ใช้ง่ายแล้วก็คนที่รับก็
เออ ฮะ อืม
เออก็ได้ได้รู้จักว่าโอเคมีมีบริการนี้ขึ้นมาไว้ลองส่งเพลงรักถึงกันนะอะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ค่ะ
อืม
นี่อ่ะเขาบอกว่าอะไรฮะบริการนี้มีส่วนช่วยในการส่งต่อเพลงแทนความรู้สึกยังไงได้บ้างเออยังไงยังไงดีฮะ
ก็อย่างอย่างเนี้ยอย่างที่พี่ส่งยิ่งคุยยิ่งเหงาพี่ก็เออมันก็แทนความรู้สึกว่า
อืมอย่างที่บอกไป ครับผม อืม
ถ้าเราเรากำลังเหงาอยู่
ฮะ
แล้วก็ส่งไปเขาก็โอเค
อืม
รู้แล้วว่าเหงาก็อาจจะส่งเพลงรักอื่นมาให้เราแทน
อ่าเอาแล้วมีไหมครับมีส่งกลับมาไหม
ค่ะ มีแต่ส่งเพลงเดียวกันค่ะเหงาเหมือนกัน
ส่งเพลงอะไร เอาก็
อย่างนี้นี่เอง
ฉัน เออยิ่งคุยยิ่งเหงาฉันก็ยิ่งคุยยิ่งเหงา
อ่ะ อ๋อเอ้ยจะก็ยิ่งคุยยิ่งเหงานะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าใจเราตรงกัน
ใช่
อ๋อ
นะไม่ใช่แบบเดียวกันเออ
ส่งเพลงเดียวกันให้กันนะอ่ะโอเคโอเคนะพูดคุยกันแล้วหอมปากหอมคอนี่อย่างที่บอกนะฮะผู้โชคผู้โชคดีทั้งหมดนี้นะจริงๆมีห้าท่าน
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าท่านหนึ่งติดภารกิจใช่ไหมฮะมาได้สี่ท่านก็เป็นสิ่งที่พิเศษเลยฮะว่าได้มา
อ่า
meet and greet อ่าอันนี้เรามาถ่ายว่ามาจริงๆ
ใช่
และได้รับรางวัลกันจริงๆด้วยนะอ่ะมาเดี๋ยวขอของที่ระลึกกันหน่อยฮะนี่เรียบร้อยกรอบรูปพร้อมลายเซ็นใช่ไหมฮะเรียบร้อยเดี๋ยวให้พี่นัทมอบกับมือเลยทีละคนเลยแล้วกันนะฮะอ่าอ่า
ครับผม อ่า อันนี้ของพี่อ้อครับ
อ่า
อ่า
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะอ่าเช่นกันอ่า
อันนี้
อันที่สองอันที่สอง
อันนี้พี่ต้น
ครับผม เฮ้ย
พี่ต้น
โอ้ยมอบกับมือมอบกับมือเลยนี่
พี่เปิ้ลครับ
อ่ะยกสูงๆเหรอนี่
อ่า
ยกสูงๆหน่อยนะอ่าอ่าอีกอันหนึ่ง
สูงครับ อ่าพี่เอ๋ครับ
อ่าพี่เอ๋โอ้โห อ่าปรบมือปรบมือ
เอ
เอโอ้ยินดีด้วยนะนี่รับกับมือพี่นัทเลยนะเนี่ยโอ้โหเซ็นกันสดๆเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะคุณผู้โชคดีไหนๆก็ไหนๆอ่ะเดี๋ยวขอขอบคุณบริการก่อนนะฮะขอบบริการเอ่อส่งเพลงแทนความรู้สึกฮะดอกจันหนึ่งสองสามสี่ music cupid นะฮะแล้วก็ไหนๆพี่นัทมาแล้วในรายการเรานะฮะให้ฝากผลงานด้วยแล้วก็บอกเอ่อกิจกรรมเชิญชวนกิจกรรมนี้ด้วยนะฮะ
ได้ครับก็สำหรับผลงานนะครับตอนนี้ก็มีซิงเกิลยิ่งคุยยิ่งเหงาอย่างที่เมื่อกี้พี่อ้อได้ส่งไปนะฮะถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ยังสามารถดาวน์โหลดมาฟังได้นะครับอ่าแล้วก็
ครับผม อืม
เร็วๆนี้กำลังจะมีซิงเกิลใหม่แน่นอนครับกำลังเข้าห้องอัดละใกล้มากแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับบริการนี้ใครอยากจะมาเจอความพิเศษแบบนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าต่อๆไปจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ได้ลุ้นได้ร่วมสนุกกันอีกนะครับรับรองว่ามีแน่นอนครับผมอืม
อืม อืม ครับผมอ่าเรียบร้อยนะอ่าขอบคุณพี่นัทด้วยนะขอบคุณทุกทุกคนด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับคุณครับ
เนี่ยคราวหน้าเนี่ยนะถ้าสมมติพี่นัทมาเชิญชวนกิจกรรมใช่ไหมดู วี ที อาร์ คราวนี้ห้ามพลาดแล้วนะฮะส่งกันเยอะๆส่งกันไปส่งกันมาอย่างนี้เลยนะฮะเราก็ความรู้สึกเราเป็นยังไงอย่างนี้เออเพื่อนเราก็ส่งกลับมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็มีสิทธิ์ได้เป็นผู้โชคดีแบบนี้ด้วยเออรับรางวัลกันสดๆเลยนะฮะอ่าอ่าไหนๆพี่นัทมาแล้วใช่ไหมแฟนส่งแฟนคลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องเปิดเพลงพี่นัทสิใช่ไหมแล้วก็เพลงที่ส่งกันไปส่งกันมานี่แหละต้องเปิดเพลงนี้แน่นอนนะฮะอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยยิ่งคุยยิ่งเหงาเย้
ครับ ยิ่งคุยยิ่งเหงา